สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม วันนี้ครัวเถียงนาครับผม วันนี้ได้หนังมาครับผม หนัง งัวล่ะครับ อยู่ตลาดบ่อึดครับกับหอยขม นี่ผมจะอ่อมครับผม อ่อมหอย ขมใส่หนังงัวพร้อมครับนะครับมีถั่ว มีแตง น้ำใบยะนางมาแล้วครับ บ่มีข้าวเบื่อครับผมจะเอาข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ ปาดใส่เลยมันยังบ่แก่ปานใดหรอกครับ นี่ครับซอยหอมโอ้ซอย หนังก่อน นางผมสิตำเอาครับ ตำเอา นี่ครับเอิ้นคุณพ่อแล้วครับคุณพ่อเลี้ยงงัวมากินนำกัน เลี้ยงงัวแถวๆนี้ครับ ครับหอย มีหนึ่งผู้เด้อนี่ ใส่หนังงัวพร้อมเว้ยลองเบิ่งครับสูตรนี่ สิมาต่อยหอยเด้อครับบัดนี้ ต่อยหอยครับ อ่อมหอย ต่อยแล้วสิล้างอีกรอบครับ อ่อมเบิดอีกเด้อครับ ไปได้กิน คาบสองคาบผู้เด้อ โอ้ย ยังเหลือครึ่งอยู่ครับ แตก นี่ จังดูดง่ายครับผม จังกินง่าย คุณพ่อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ ครับเลี้ยงงัวอยู่กลางทุ่งพุ่นฮ้อนๆแดด เฮ้ย นะครับหลังจากต่อยไป ต่อยก้นหอยประมาณ20 นาทีครับผมก็สิแล้ว เราก็มาล้างกันครับ ล้างก่อน ต่อยเบิดทุกหน่วยแล้วนะครับ ประมาณ20 นาทีครับ ธรรมดาแล้วครับ แนวแซ่บมันต้อง โดนจักหน่อย ล้างอีกเด้อครับอีกน้ำ ล้างน้ำอีกน้ำหนึ่งครับ ล้างให้มันสะอาดไปเลย ทำอุ้ยโทษครับโทษ อย่านั่งนะครับประเทศนี้ ครับอย่านั่งผมเรียบร้อยแล้วครับ เข้มข้นแล้ว ครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ มาใส่เลย เพราะเป็นข้าวเบื่อ สูตรเด็ดเข้มข้นเลยครับ ต้อง หลายขั้นตอนแน่หน่อยครับ นี่ครับ น้ำ นั่น เรียบร้อยครับ หนังงัวของผมสุกแล้วครับผม นั่น ตะไคร้ครับ ใส่พร้อมกันเลยครับ หนังเพราะว่าหนังก็สุกแล้วหอยกับข้าวเดียวครับผม ผงชูรสครับ ผมยันบ่เข้มข้นปานใดครับใส่ข้าวคั่วอีกพร้อม นี่แหละครับ เมนูสุดแซ่บเลยต้องใช้เวลาโดนนิดหน่อย เกลือ ขาดน้ำปลาร้าไปเลยครับ มีหอมบัดนี้ หอมบัวใส่เนาะ นี่ครับ ยังเยอะเลยครับวันนี้ เฮ็ดอันนี้เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าไฟกออยู่ครับจะได้ดังอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ็ดอันนี้เรียบร้อยแต่ว่าไฟยังกออยู่ครับ พร้อมใส่เวลาด่วนครับผม ส่วนจะได้ ใส่ไฟข้าง ไฟเข้าเดียวแล้วครับ กับ ต้นไม้กิ๊กด้วยนี่ครับ พวกขึ้นนั่นมาเห็นเนาะ หลายอย่างหลายเลยเหรอครับ มือ รวม โอ้ นะเหลือติดอยู่บ่ครับ หิวเขาแล้ว นั่นเด้ติดแล้วครับ เฮ้ย อย่างเยอะเลยครับ ข้าวเดียวครับผมเดี๋ยวก็สุกครับผมหอย ไฟลุกแบบนี้ งัวยังไม่ได้ปล่อยเลย ผักข้าวโพดแล้วครับ นี่แหละครับ งัวกระเดย ครับ บักแตงปลูกไว้ครับผม อย่างเยอะเลยครับ แตง ปลูกไว้แต่กินครับ มีแต่หน่วยอากาศเลย ครับ กำลังขึ้นหมากอย่างเยอะเลยครับ ปลูกอย่างหลายเลย โอ้ย หน่วยนี้หมดจอแล้วเด้อ กับข้าวโพดครับผม นี่ยังไงเลยครับนี่ อุ้ย ไว้นี่แหละ ดีมีน้ำ ข้าวโพดกำลังสิได้การครับผม ข้าวโพดสัตว์ สิสีให้เบิดทั้งเบิดต้นเบิดลำเลยนะครับนี่ ครับ รู้สึกว่าจะโอเคแล้วครับนี่ อ่อมหอยสูตรเข้มข้นครับเนี่ย ซิมครับ ติดอย่างเดียวบ่มี นั่นเลย โอ้ คักๆ อยู่ครับ เข้มข้นเลย นี่ครับ แล้วๆ ครับผม ครับคุณพ่อเพิ่นผูกงัวไว้ก่อนครับย่านงัวบ่อยู่มากินข้าวก่อน โอ้ยอ่อมหอยใส่หนังงัวอย่างเยอะเลยครับ
เขาว่าจะเข้าเดี๋ยวบ่แม่นดิ ต้องเติบนึงดิ แล้ว
แล้วไอ้สัตว์
ผูกบ่เบิดทุกตัวหรอกผูกสองสามตัวนึง
นั่นกินกับคุณพ่อแล้วครับที่นี่
อืม นะ แซ่บเลย เอามะม่วงก่อน
แตงกับบ่อึด นั่นสุก
คือมันนั่งสาดเด่น
บ่
เพราะว่านั่นเฮ็ดเวียกหยังแน่ขึ้น มันไม่ หนักงานที่คือ
ไปงานศพจ้ะ
เนาะ
หนังกับเปื่อยเลยต้มโดนเติบ
ห่วยว่ามันน่ะอื้อหนังตัวเดียวนี่
หนัง
ห่วยว่ามันอื้อไหม
ครับครับผม
อ๋อมาเด้อมาเด้อ พักเถอะเด้อนี่ ตลาดตรงนี้ขายเด้อ ความหนังเทพ หอย
แกงไว้พักเสียยังอยู่ หนัง
สิได้บาดเบ้าอยู่นี่
ครับ
อื้อทนแกงใส่
หนัง มาก
ความหอยก็สดน้ำเนี่ย เป็นยังไงบุญ
ลองคอสักหน่อย ครับ
มีการอยู่ <coughs> ย่างเลยงัวเพิ่นขันปล่อย ย่างบ่เก่งจะปล่อยแล้ว ไป
คืออยู่แดงฝนอ่ะ
เจียงบอกว่า ว่าแต่สิตกมือไหนกัน ขึ้นแฮงคือครับ แฮงเข้าบ้านซะหรอ ตายซะเนาะวะ มันน้อยตากฝนหั่นนี่วะ
ไม่ได้กินเลย เดี๋ยว เงินมา <laughs> เดี๋ยวไหนครับผม ได้แล้ว โอ้คุณพ่อบายโบก
อีมิวอีมิวบ่ อีมิวบอกกับผัวไอ้บ้วนผัวไอ้มิวบ่มื้อเช้า
นี่แหละ
มาเก็บบักม่วงกับลูกสาวหน่อยมันแหม บ้านผัวไอ้มิวได้มื้อเช้าเนาะ
อืม
แม่นโพด หัวยุ่งๆอยู่ ผัวไอ้มิวล่ะกับลูกสาวหน่อยมันมานำ พ่อมันอยู่สวนยางตะเกียบทางแว่ตะเตียบ
อืม
มาแตะกอนโมงหนึ่ง
อืม
หอยยายเย็น พ่อไปงุ้มบ่ได้หลายปานนี้ได้ปวดเอว
อืม
พ่อกินแล้วเศร้าโลดงุ้มหอยจักเป็นจังไดบ่ได้มาขายนำหมู่หรอก
อืม
กันแหเฮาเอาใครอยู่
อืม
นี่มันโอ้ยเศร้าๆปวดเอว เดี๋ยวมันสาดมันปวดน้ำเรื่องวานบาทเดียว2 บาท
อืม
ตะเกาวะ เดี๋ยวว่าทำไมนี่บุ10 ปีบ่ได้ไปว่านแหมันสาด
อ๋อหนามลงบกมันคัก
น้ำบกลงคัก
งามป่าเนาะน้ำหา หา ทบนก อืม ครับดีครับผม
เดี๋ยวสดน้ำเพราะวัน
อืม
แล้วก็ต้มป่านี่มันหอยแบบ
อืม
คืออยู่โหทำมากพอดีป่ะท่าน
อืม
หลวงพ่อข้าวก็มา
อืม
บ่ายสองบ่ายสามง่วงกูอยากกินน้ำเลย ดูไป นี่แหละเพื่อนว่ากินของมักกะพักกะมุย
อืม
มึงยังกินของกับยังนี่กินของมักกะพักกะมุยมาครับ
อืม จูบหอยบ่
ตัวของมักตัวยังจูบ
อืม
ผักกะมุยกับผักอีตู
เออ
เราก็ยังมือนี่กินของมักผักกะมุยอะไร นี่ก็มีความเรียนรู้กันไปเด้
อืม
คนรุ่นหลังกะ
อืม
ค่อยๆสอนต่อๆกันไป รู้มาไว้ก่อนก็บอกให้กันฟังไป จำได้ก็ได้จำไม่ได้คือหลุย
อืม
อย่างนั้นไม่ต้องคิดอ่าน
กินแกงของมักยังก็
ก็ผักกระมวย
ผักกระมวยอืม
นี่หยังน่ะพวกเขาหล่อมาก ก็ให้ไปคิดว่า
อ่อมหอยจูบกับผักอีตู่ครับผม
<laughs>
<laughs>
คือความเสี่ยงได้ฟังแท้
แกงของมักตัวเนาะ
มักเป็นจังจูบ
มักหลายก็จูบเอาจูบเอาแล้วครับ นี่ผมจะจูบให้เบิ่งครับ
จังหวัดชนสลักเอาไปบ้านเครื่องต้มปุ๋ย แล้วเสียงก็ต้มแจ๊กินเนาะเฮ้ยสิเอาไป ตัวเป็นให้เขาไต่เบิ่งมันว่า เขาบ่เคยเห็น คนไทย ให้มันไต่ให้เบิ่งว่าซั่น สิไปขังไว้ซะก่อนให้มันไต่ มันมีแนวกิน
มาคักๆครับผม เขามื้อนี้ อ่อมหอย โอ้น แกงของมักกับ หยังก็ผักขโมย
ผักขโมย
<laughs> ของมักมาจูบเด้อครับเนี่ย
มักที่ยังจูบ